ค่ะ วันนี้ก็มา อีกแล้วคลิปหนึ่งเมื่อกี้รีวิว2ตัวนี้ไป ไม่ได้ขายนะ แนะนำเฉยๆ ตอนนี้ก็จะมารีวิวสลามร้านพี่ตูนนี่ Slime Bakery ร้านชื่อ Slime Bakery ใน IG นะคะ ทุกอย่างที่เราแบบมีนี่ ไม่ใน IG ก็เราก็จะไปซื้อมาแถวสยามเลย Slime Bakery นะ นี่ SLIMEBAKERY เห็นนะคะ นี่ นั่นก็จะมีนี่ สลามซื้อ3แถม1นี่ทั้งหมดนี่เรา ซื้อไปแค่290เองเยอะมาก ตอนแรกเรานึกว่ากล่องเล็กนิดเดียวแบบขนมเล็กๆที่เขาขายตามตลาดนัดอะแต่ไม่ใช่เลยกล่องใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่ ในนี้ก็จะมีสลาม8สี ไม่ใช่8สีสิ8กล่อง8กระปุก พูดผิดอีกแล้ว แล้วก็จะมีน้ำยาแถมมาพี่ตูนบอกว่า เอาไว้ใส่การติดมือนะ นี่ อันนี้ก็เริ่มติดมือแล้วเพราะเราแกะเล่น 2-3 วันแล้ว ส่วนนี้ยังไม่ได้แกะเลย แพ็คมาอย่างดีเห็นไหม นี่แพ็คต่ออีกข้างในอีกแพ็คนึง ส่วนนี้เลย ดู ไปรษณีย์เขาทำ ใจร้ายมาก กล่องเป็นรูปุ๊บ ก็เทปเปิดเอง โอ้ my god รักไปรษณีย์ไทยสุดๆ ดู นี่นะ เป็นสลามน้ำพี่ตูน ก็ดี ฟึบ ดีมากเลย ไม่ใช่ก็ดี ฟึบ ตัดก่อน จิ้ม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  ไม่ค่อยได้ยินหรอก ไม่ติดมือนะ นี่ ไม่ติดมือ นะ ไม่ติดแล้ว นี่คือยังไม่ได้ใส่น้ำยาที่พี่ตูนแถมมานะ มันก็ยังไม่ติดมืออยู่ดี ดู ไม่ติด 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 จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไม่ติดนะ ยืดไกลด้วย จิ้มเลย จิ้มเลย ไม่ติดมือ ไม่ต้องกลัว มัน ดู ตอนแรกมันใสมากเลย แต่พอเราเล่นทีฟองขึ้นเลย เฮ้ย เราทำอะไรผิดหรือเปล่า นี่ดูฟุ๊บ บีบไปดู แล้วว่ามันก็ ฟินดีนะ พอๆกับสกุชชี่เลย นี่ฟู ยืดเลย ยืดเลย นี่ถ้าสมมติติดมือแล้วก็ไปกลับไปได้ เห็นไหม ยืดไกล100 เมตร เวอร์ไปแล้วอันนี้ นี่ ฟึ้ง สนใจก็ซื้อ ได้นะ ถูพี่ตูนใจดีมากเลย พูดเพราะชอบ ชอบร้านพี่ตูนสุดแล้ว ถ้าเล่นครบทุกสี <laughs> อีกนาน เราจะไปซื้อร้านพี่ตูนต่อนะ ว่าจะซื้อสีแบบอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรขุ่น ร้านพี่ตูน มี นี่ที่แปะ พี่ตูนน่ารักมากเลยนิสัยดี รักพี่ตูนสุดๆจึ๊บ ใครสนใจก็ลองซื้อได้นะ คลิปนี้ยาวไปแล้ว นี่ เผื่อจำไม่ได้ ร้านพี่ตูนชื่ออะไร ให้ดูอีกรอบนึง ปึ๊บปึ๊บ นี่ Slime Bakery นี่ อ่ะ ซูมเข้าไป Slime Bakery นะ เฮ้ย ปิดชื่อที่อยู่พี่ตูนก่อน ละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ก็จะนานหน่อยนะ เราส่งแบบ EMS เพราะพี่ตูนเขาอยู่เชียงใหม่เลย นี่เชียงใหม่ นี่ พี่ตูนคิดค่าส่งแค่82 80 บาท แต่ค่าส่งตั้ง 82 บาท นะพี่ตูนใจดีมาก รักพี่ตูน พี่ตูน ฮึบแค่นี้เอง 280 ไปเล่นกันฟินๆเลย Let's go บ๊ายบายค่ะ